สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ชาแนลนะคะ วันนี้มีเอาภาพบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ทุ่งนาแห่งนี้เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อและแม่ ท่านมีความภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ทำนาปลูกข้าวไว้ให้กับลูกๆ รอคอยวันที่ลูกๆได้กลับมาทานข้าวที่บ้าน ยังไงไปร่วมชื่นชมในความสวยงามและความเขียวขจีของนาข้าวของพ่อและแม่ไปพร้อมๆกันนะคะ
ด้านทางนี้เด้นี่ งามบ่ปะนี่เพราะว่างามเด้เนาะ อันทายทั้งปลาแปลงแปลงไต้ให้เบิ่งทั้งปลากล้วยแปรทั้งบักฮุง
ขอบคุณคลิปวิดีโอสวยๆ และภาพสวยๆ ที่พ่อกับแม่ได้ส่งมาให้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ปามี่ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่ยังอยู่และให้กำลังใจกันเสมอมา ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ